กลับมาชมข่าวรอบวันทันข่าวจากทางทีมข่าวทีมเอ็นนิวพัทยากันต่อนะครับกับคำถามที่บอกว่าทำไมรักสุขภาพทำไมรักตัวเองทำไมต้องทานอาหารให้มีประโยชน์ทำไมต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่และทำไมต้องออกกำลังกาย ก็รักตัวเองไงฮะ และคำถามต่อไปนะครับว่าเอ๊ะบางครั้งเนี่ยหลายครั้งนะครับได้ยินคำว่าต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีจำเป็นมากน้อยขนาดไหนอ้าวก็ออกกำลังกายดีอยู่แล้วไงรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วไงสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยทำไมต้องไปตรวจสุขภาพ คำถามเหล่านี้วันนี้ผมมาที่โรงพยาบาลจอมเทียนครับ มีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่จะต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีวันนี้เราจะพูดคุยนะครับกับนายแพทย์กิจการจันดาอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลจอมเทียนสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
เข้ามาเนี่ยผมก็ต้องใช้เจล
อ่าใช่
ช่วงนี้นะก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นแล้วนะฮะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เอ่อเราเราคำนึงถึงว่า
ครับ
ทุกคนน่ะต้องรักษาสุขภาพให้ดีที่สุดเพราะว่าสุขภาพที่ดีมันจะนำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมาถูกปะ
ฮะ อืม ครับ ครับผม
เราทำงานหาเงินมาเนี่ยถ้าสุขภาพไม่ดี
ฮะ
เงินก็ต้องเอามาใช้ในการ
รักษาอืมครับ
รักษาใช่ปะ มันมีคำถามที่ที่ถามเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะทำไมสุขภาพเราดีมาตลอดเนี่ยทำไมต้องมาตรวจสุขภาพ
ฮะ ครับ อืมอืม
จริงๆแล้วเนี่ย ดีนะดีแค่ไหน
อืมอืม
นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมตอนเนี้ย
ครับ
ตัวเราเองอาจจะโอเคดูเหมือนว่ามันดี
ฮะ อ่า
แต่ดูสิว่ามีอากาศเราเป็นยังไงเชื้อโรคเป็นยังไง
อ่า อืม
อาหารการกินที่เรารับประทานเนี่ยทุกวันเนี่ยมันดีอะไรขนาดไหนยังไงเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ยังไม่พูดถึงว่าเออเรามีเจเนติกหรือว่าพันธุกรรมที่มันอยู่ในร่างกายอะที่ทำให้เรามีปัญหา
อืมอืม อืม
ในอนาคตยังไงนะครับ
ครับ
โรคบางโรคนะฮะคือถ้าเราเจอตอนแรกเนี่ย
อ่า
จะรักษาได้ดีมาก
อืม
เช่นมะเร็ง ใช่ไหมฮะ
มีโอกาสหายใช่ไหม
มีโอกาสหายเคยได้ยินใช่ไหมคนผู้หญิงที่เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งมดลูกเนี่ยตัดไปแล้วเนี่ย
ฮะ อืม
สิบ สิบห้าปียังมีชีวิตได้อย่าง
อืม
มีความสุข happy ใช่ไหมฮะ
อืม
ในขณะที่บางคนเนี่ยอย่างโรคเบาหวานเนี่ย
ครับ
ถ้ามาเจอตอนแรก คุมให้ดีก็จะเหมือนคนปกติผมชอบพูดเสมอว่าถ้าคุมเบาหวานให้ดีเนี่ยก็จะเหมือนคนปกติทุกอย่างนะครับ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเราไม่เจอเบาหวานตอนนี้
อืม
นะฮะ เอ่ออีกสิบปีข้างหน้าเบาหวานมันรันแล้ว
อ่า หนักไปแล้ว
ไปเจอตอนนั้น
ครับ
ผมบอกเลยโอ้โหผมเสียดายเวลา
มองอย่างนี้ครับคุณหมอ โดยปกติคนทั่วไปแล้วนะฮะก็คิดอยู่เสมอ
อืม
ก็อย่างที่บอกไปออกกำลังกายก็ทุกวันอาหารก็กินแบบว่าให้ครบห้าหมู่เป็นประจำทุกวันแต่อย่างคุณหมอเมื่อสักครู่มันก็ทำให้ฉุกคิดนะครับว่าสิ่งที่เราทานเข้าไปทุกวันทุกวันมันเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงมันเหมาะสมกับร่างกายของเราหรือไม่อย่างไรและหลายคนอาจจะมีความละเลยนะครับว่าเอ้ยสุขภาพแข็งแรงดีแล้วไม่ต้องไปตรวจหรอก
ครับ
พอไปตรวจเจออีกทีหนึ่งมันไม่เหมือนกับคุณหมอบอกว่าถ้าเจอตอนแรกๆเริ่มต้นเนี่ยมันสามารถรักษาให้หายได้
อืม ครับ ครับ
แต่บางคนเนี่ยไปตรวจเจอเอ้าระยะกลางระยะสุดท้ายส่วนมากตายกับตายอย่างเดียวนะคุณหมอเป็น
ฮะคือ ตามสถิตินะฮะ
ครับ
อย่างที่เราเจอมาก็อาจจะเจอว่านักคนเราแข็งแรงเนี่ยอยู่ๆเอาได้ข่าวว่าเป็นมะเร็ง
อืม ครับ
เอาได้ข่าวว่าไปวิ่งแล้วเสียชีวิต
อืม
ไปขี่จักรยานปั่นจักรยานแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
อืมอืม
ทั้งที่แข็งแรงดีปรากฏว่าหัวใจตีบสามเส้นเป็นอย่างนั้นเพราะครับ
ครับ อ๋อ คุณหมอเดี๋ยวขอขอยศ
ครับ
อนุญาตนะฮะ หลายๆคนนะครับ บางทีนะฮะ แทบไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรด้วยซ้ำ
ฮะ ครับ
และหลายกรณีเหมือนกันที่พอไปหาหมอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ กลับกลายเป็นระยะสุดท้าย แล้วก็มี timing ในช่วงระยะชีวิตของเขาอะสั้นนิดเดียว
อืม
มันก็เป็นในลักษณะที่หลายๆคนที่ไปออกกำลังกายหรือว่าใช้ชีวิตตามปกติโดยที่เขาบางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในระยะไหน
ครับ
และก็ไม่ทราบด้วยว่าเขาเป็นโรคอะไรด้วยซ้ำ
คือต้องบอกว่า บางคนเนี่ยก็บอกว่า ออกกำลังกายแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับจริงๆแล้วออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตนะฮะ
ฮะ อืมอืม
ความสำคัญก็คือพออายุเราเกินอย่างสมมติอเมริกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสามสิบห้าปีผู้ชายสี่สิบห้าปีผู้หญิง
ครับ อืม
ต้องมา check up แหละ
อืม
เพราะว่าเราอาจจะมี genetic ที่มีปัญหา
อืม
เป็นพันธุกรรมที่มีปัญหามาจากส่งต่อมาเราอาจจะเป็นเบาหวานก็ได้
อืม
ซึ่งเบาหวานแรกๆนี่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับเส้นเลือดหัวใจมีปัญหาไขมันมีปัญหาเราไม่รู้ตัว
อืม
มะเร็ง ทั้งหลายแหละเนี่ยบางทีไม่มีอาการนะฮะไม่มีอาการเลย
แล้วคุณหมอบอกว่า เมื่อกี้ ชาวอเมริกัน สามสิบห้า กับ สี่สิบห้าผู้ชาย
อ่าใช่
สามสิบห้า กับ สี่สิบห้า
ใช่ครับ
และประเทศไทยอะฮะ
ประเทศไทยเราจะใช้อย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับเพราะเราใกล้เทรนด์ของอเมริกันเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ฮะ
ถูกปะสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าเอ่อ เราตายเพราะว่าอะไรรู้ไหม พวกติดเชื้ออะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราตายเพราะอะไรรู้ไหมอันดับแรกเลย อันดับหนึ่งคือมะเร็งครับ หนึ่งร้อยยี่สิบคนต่อหนึ่งแสนคนปีนี้
อืม อืม
แต่ก่อนเราแค่มะเร็งเนี่ยยี่สิบกว่าคนต่อแสนคน
อืม
โรคหัวใจเราจากยี่สิบคนก็ขึ้นเป็นห้าสิบคนนะครับแล้วก็พวกโรคโรคหลอดเลือดของสมองอะไรพวกนี้ซึ่งตามเทรนด์อเมริกันหมดเลยนะฮะ
อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม
ในขณะที่การติดเชื้อนี่มันน้อยลงนะฮะ
อืมอืม อืม
แล้วก็อุบัติเหตุนี่ไม่ต้องพูดถึงอันดับห้านะครับ
ครับ ครับครับ
ตายสูงสุดของคนไทยเนี่ยคือมะเร็งนะครับ
อืม
ซึ่งก็เหมือนกับที่อเมริกาเพราะฉะนั้นเราเจอแล้วด้วยว่ามะเร็งบางตัวเนี่ย เจอในคนอายุน้อยลงเรื่อยๆฮะ
เอ๊ะมันเป็นเพราะสาเหตุปัจจัยอะไรทำไมเมื่อก่อนสมัยก่อนมะเร็งอาจจะยังไม่มีสถิติที่มากจนถึงปัจจุบันนะฮะที่เห็นว่ามีคนเป็นแล้วก็มีคนตายค่อนข้างเยอะและตัวเลขอย่างคุณหมอบอกเมื่อสักครู่
ครับ อืมครับ
มันเริ่มจะน้อยลงน้อยลงน้อยลง สาเหตุปัจจัยหลักๆเนี่ยทำไมมันคนมากขึ้นมันเพราะอะไรคุณหมอ
มันก็ไล่หลายอย่างนะฮะอันที่หนึ่งก็คือสภาพแวดล้อม
อ่า
อาหารการกินเรากินอาหารที่
อืม
มีสารก่อมะเร็งเพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะ ยกตัวอย่างนะของปิ้งย่าง
เออ
ปิ้งย่างที่ที่เจอกับไฟโดยตรงนะฮะจะเปลี่ยนไนโตรเจนเป็นไนโตรซามีนซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งนะฮะ
เออ ครับ ฮะ
ก็จะเป็นมะเร็งของระบบของลำไส้ใหญ่
ฮะฮะ
นักแสดงที่ผ่านมาที่ที่ที่เสียชีวิตไปนะ
ครับผม
มะเร็งลำไส้ใหญ่อายุแค่เท่าไหร่เองอ่ะสี่สิบกว่าปีเองใช่ไหมฮะ
เออ อืม อืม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 
นั่นแหละฮะแล้วก็พวก ควันควันรถนะฮะมลภาวะต่างๆนะครับ
อืมอืมอืม
ที่เป็นไปที่เป็นทำให้เกิดสาเหตุแล้วก็ แต่มะเร็งอันดับหนึ่งของไทยนี่ก็ยังคงสูงสุดคือมะเร็งตับ นะฮะเนื่องจากไวรัสตับอักเสบแล้วก็เนื่องจากการดื่มการดริงก์
อืมอืม ครับ อืมอืม
แล้วก็การกินพวก เอ่อมันจะมีเชื้อราชนิดหนึ่งที่อยู่ในถั่วนะอะฟลาท็อกซิน
อ่า อ่า
นะฮะพวกเนี้ย
ทุกอย่างมันอยู่รอบตัวเราหมดเลยนะ
รอบตัวเราหมดเราก็เลี่ยงไม่ได้
อืมอืม ดูว่าธรรมชาติมันลดน้อยถอยลงไปเนี่ยนะฮะกลับกลายเป็นมะเร็งเนี่ยกลับกลายเพิ่มมากขึ้นไปด้วยมองเป็นแบบนั้นนะคุณหมอ
ครับครับ ถ้าเห็นกราฟมันจะขึ้นมาเรื่อยๆทุกปีฮะ
อ่าอ่า อ่า
อัตราการเสียชีวิตนะ
ครับผมอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ การใช้ชีวิตประจำวันของเราอะนะฮะมันก็จะต้องแบบว่าไปเจออะไรอีกต่างๆอีกมากมายก็ทำให้สถิตินะฮะการเกิดเกิดโรคต่างๆนะฮะมันมันมากขึ้นเป็นเงาตามตัวได้เช่นกันทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นะครับหลายๆคนนะฮะอาจจะมีความละเลยอาจจะชะล่าใจไปหน่อยนะครับว่าเอ้ยจำเป็นหรือไม่อย่างไรสี่สิบก่อนห้าสิบแก่ก่อนแล้วค่อยไปตรวจสุขภาพจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคุณหมอจำเป็นหรือไม่อย่างไรนะครับว่าต้องสามสิบห้านะผู้ชายหรือว่าสี่สิบห้าผู้หญิงต้องมาตรวจสุขภาพประจำปี
ฮะ
สิบ สิบห้า ยี่สิบวัยรุ่นผมมาตรวจได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ มี recommendation ด้วยนะครับก็คือสำหรับเรื่องของความดันเนี่ย
อ่า ครับ
เราตรวจตั้งแต่อายุสิบห้าปีสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดปีนะครับแล้วก็ตรวจสุขภาพทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางเพศเนี่ยนะฮะก็อยู่ในช่วงนี้แหละนะครับ
อืม เนี่ย ครับ
แล้วก็ จริงๆ พออายุสามสิบห้าก็ตรวจ
ฮะ
สักทีหนึ่งนะฮะตรวจใหญ่เป็นลักษณะของตรวจแบบพื้นฐาน
ฮะ อืมอืมอืม
นะฮะอาจจะเป็นเอ็กซเรย์ปอดดูน้ำตาลดู ไขมันดูความสมบูรณ์ของเลือดดูปัสสาวะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่ก็ไม่ต้องสกรีนนิ่งเกี่ยวกับมะเร็งนะฮะ
เออเออ
สำหรับผู้หญิงก็จะมีข้อพิเศษตรงที่ต้องทำตรวจเต้านมใช่ไหมแล้วก็ตรวจทางด้านมะเร็งปากมดลูกสองอย่างนะครับ
เออ อืมอืม
ที่จะต้องทำ หลังจากนั้นไปเนี่ยถ้าอายุยังไม่เกินห้าสิบ ห้าสิบห้าปีเราก็จะตรวจทุกสามปีก็ได้นะครับ
ครับ อ่าสามปีครั้งอย่างนี้แหละ
สามปีครั้ง
อืม
แต่พออายุห้าสิบ ห้าสิบห้าปีขึ้นไปก็จะแนะนำว่าให้ตรวจปีละครั้งนะครับหรือว่าตอนเกษียณเนี่ยนะครับ
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็ผู้หญิงถ้าอยู่ในวัยหมดประจำเดือนก็อาจจะต้องตรวจปีละครั้งต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ช่วงอายุประมาณสี่สิบแปด ห้าสิบปีถึงห้าสิบห้าปีเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เราก็จะตั้งตัดไว้ที่ว่าห้าสิบปีตรวจปีละครั้ง
อืม
ก่อนห้าสิบปีสามปีครั้ง อย่างนี้นะครับ
อืมอืมอืมคุณหมอจูคิดด้วยความสงสัย การมาตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยนะฮะอ่ามันมีข้อจำกัดไหมอะว่าว่าว่าพอมาตรวจแล้วเนี่ย ทั้งร่างกายของเราพอมาตรวจทุกสิ่งทุกอย่างผมก็ไม่รู้ผมไม่ใช่คุณหมอ
ครับ
มันจะทราบได้ไหมว่าผมเป็นโรคนั้นโรคนี้หรือว่าเป็นหรือว่าไม่เป็นอะไรยังไงทุกโรคเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อย่างนี้เวลาเรามาตรวจสุขภาพเนี่ยก็จะต้องมีการถามประวัติ
อ่า
ประวัตินี่สำคัญมาก
ฮะ
ถ้าประวัติเราแข็งแรงดีมาก่อน
อ่า
ญาติพี่น้องไม่มีใครเป็นอะไร
ฮะ
ตรวจร่างกายสมบูรณ์ดี
ฮะ
อายุเลยก็ยังไม่เยอะนะครับ
ฮะ
ตรวจแล้วผลเลือดต่างๆดีแล้วก็จะพออนุมาน
อืม
ได้
อืม
ว่าโอเคนะณตอนนั้นนะครับ
อืม อืม
แต่จะมีบางอย่างที่อาจจะต้อง
ครับ
ไปลึกกว่านั้น
อืม
ถ้าสมมุติว่าหมอมีความสงสัยนะครับอาจจะต้องไปเช็คอ่า
อ๋อ
คลื่นหัวใจมีปัญหานะเวลาออกกำลังกายมีปัญหานิดนึงก็ต้องไปวิ่งสายพานดู
ฮะ ฮะ
ประจวบกับมีประวัติคุณพ่อเป็นโรคหัวใจ
อ๋อ
เขาบอกเลยนะฮะว่าถ้ามีโรคอะไรในครอบครัวเนี่ยอย่างเช่นเบาหวานหัวใจความดันนะฮะมะเร็งบางอย่างเช่น มะเร็งลำไส้หรือมะเร็งเต้านมเนี่ยมันส่งผ่านมาได้ ก็อาจจะต้องดูอย่างละเอียดอีกทีนึง
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะฮะอันนี้คือความสำคัญก็ถึงต้องมาว่าจะต้องมานั่งคุยกันนะว่า
ครับ
จะตรวจพื้นฐานไปก่อน เสร็จปั๊บแล้วก็มาเจาะลึกลงไปในระบบที่เราสงสัย
อืม อืมอืมอืม
เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณพ่อเราเนี่ย ชัดเจนมะเร็ง ลำไส้หรือมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม
เราก็ควรจะตรวจก่อนหน้าที่คุณพ่อจะเริ่มเป็นสักสิบปี
อืมอืม
อย่างนี้นะครับ
ถ้าถ้าเนี่ยคือพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือพันธุกรรมนะ
พันธุกรรม
ถ้าสมมติว่าพ่อแม่หรือว่าคนในในครอบครัวของเรานะฮะมันเป็นโอกาสที่เราจะเป็นเนี่ยก็ก็มีโอกาสมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะมีการรีบไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่บ่อยนะผมว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ก็มี มากขึ้น ใช่ ถูกต้องเลยฮะ ใช่ใช่
อืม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 อ้าวทีนี้เนี่ยนะครับพอตรวจสุขภาพประจำปีนะครับก็เอาจำเอาง่ายๆก็แล้วกันนะฮะมันมีสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชมฮะห้าอายุห้าสิบปีครึ่งคนครึ่งของความเป็นมนุษย์
ครับ
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
อ่าแต่ก่อนห้าสิบปีเนี่ยก็
สามสามปีครั้งใช่ครับ
สองสามปีอะไรก็แล้วแต่นะฮะตามความเหมาะสมนะคุณผู้ชม
ฮะ
คือผู้หญิงกับผู้ชายในช่วงระหว่างวัยรุ่นเนี่ยนะฮะจะมีความแตกต่างเหมือนช่วงอ่าสามสิบห้าหรือว่าสี่สิบห้าเหมือนอเมริกันอย่างที่คุณหมอบอกหรือเปล่า
ไม่ไม่ก็คือตรวจทั่วๆไป
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็
ครับ
บางคนอาจจะ อาจจะอยากตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ก็มาถามตอนเป็นวัยรุ่นบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นยังไม่จำเป็นหรอกไปถึงตอนอายุเยอะก็ได้
อืม ครับผมและคำถามอาจจะเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมเหมือนกันนะฮะว่าการตรวจสุขภาพเนี่ย เขาตรวจยังไง
อืม
กำลังจะมองนะเพราะผมไปตรวจมาแล้วผมทราบนะว่าอาจจะต้องมีการเจาะเลือดอาจจะต้องแบบว่าไปเช็คอะไรส่วนอื่นๆของร่างกายคือคือทุกเคสว่าตอนนี้
ครับ บางคน บางคนก็กลัวนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่น่ากลัวอะไรเลยเคยไปแล้วเนาะ
อ่ากลัวกลัว อ่า ก็ก็คือทุกคนนะมีความคิดตั้งแต่สมัยตอนเด็กก็ไปหาหมอก็คือกลัวอย่างเดียวนะแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวจะอธิบายนะครับว่าการตรวจสุขภาพประจำปีนะฮะไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายของคุณด้วยซ้ำคุณหมอเชิญฮะ
ครับ ใช่ใช่คือ ขั้นตอนเนี่ยการตรวจสุขภาพเนี่ยก็ไปแจ้งเขาว่าอยากจะตรวจสุขภาพมีแพ็กเกจมา
เออ เออ อืม
ก็มาวัด ชั่งชั่งน้ำหนัก
ครับ
ส่วนสูงวัดความดัน
อืม
นะดูชีพจรใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็มาตรวจกับคุณหมอคุณหมอก็ดูว่าอาจะเช็คแพ็กเกจไหนนะฮะ
อืม อืม
มันก็จะมีอีกสองสามอย่างที่จะต้องทำคืออันที่หนึ่งก็ไปเอ็กซเรย์
อ่า
อันที่สองก็ไปตรวจเลือดนะตรวจเลือดนะฮะแต่
ครับอืมอืมอืม
ก็จะมีบางคนเท่านั้นที่จะต้องมาทำตรวจเพิ่มเติมเช่นตรวจคลื่นหัวใจถ้าอายุเยอะหรือว่ามีเวลาตรวจร่างกายแล้วมีอะไรผิดปกติจริงๆก็มีแค่
อืมอืมอืม ครับ ครับ
สามสี่อย่างคือซักประวัติ ตรวจร่างกาย
อืม
เอ็กซเรย์
อืม
ตรวจเลือด
อืม
จริงๆก็แค่นั้นเอง
แต่ถ้าหากว่าตรวจสอบประวัติและอาจจะเกี่ยวโยงกับพันธุกรรมอาจจะต้องมีการเจาะเฉพาะทางอย่างนี้ใช่ไหมหรือ
ครับ ฮะ ครับ ใช่ใช่เป็นดูตรวจดูเฉพาะทางอย่างเช่นอาจจะต้องไป
อืม ครับ
ตรวจดูไทรอยด์นะครับตรวจสารก่อมะเร็งทั้งหลายนะครับแล้วก็
อ่า ครับครับ
มี ถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะอายุเยอะหน่อยก็จะต้องไปแมมโมแกรม
ฮะ อ่าอ่า
ไปตรวจเต้านมใช่ไหม
ครับอืม
แล้วก็ไปตรวจกับหมอสู
ครับ
นะฮะ ตรวจคลื่นหัวใจ
ฮะ
ก็คือตรวจก็ค่อนข้างเฉพาะทางขึ้นไปถ้าเฉพาะทางกว่านั้นอีกก็จะต้องไปเจอหมอเฉพาะทางอย่างเช่น
อืม
วิ่งสายพานนะฮะเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูหัวใจหรือว่าส่องกล้องนะฮะ
อ่า ครับ อ่าอ่า
ส่องกล้องทั้งหลายแหละนะฮะส่องกล้องดูในลำไส้ส่องกล้องดูทวารนะฮะ
อ่าอ่า อ่า อ่าครับผมถ้าอย่างนั้น ผมก็เชื่อว่านะฮะตอนนี้นะฮะ หลายคนที่ดูรายการอยู่ พ่อแม่คนในครอบครัวฉันเคยเป็นมะเร็งหรือว่าโรคอื่นๆที่ที่ที่มันสร้างความวิตกกังวล
อืม ครับ
ไปหาหมอดีกว่าไหมไปตรวจสุขภาพประจำปีดีกว่าไหม อย่างนี้เนี่ย อายุเริ่มต้นที่สตาร์ทเนี่ยคุณหมอขอ confirm เออขอขอขอเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าผมควรที่จะต้องไปตรวจตอนอายุเท่าไหร่หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะต้องพาลูกหลานเนี่ยไปตรวจตอนอายุสักเท่าไหร่ดีคุณหมอ
ครับ เอาอย่างนี้ถ้ามีประวัติในเรื่องของ โรคเกี่ยวกับทางด้านความดัน
ครับ
ไขมัน
ฮะ
แล้วก็เส้นเลือดทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นสมองหรือว่าเส้นเลือดหัวใจในครอบครัว
อืม
สายตรงนะพ่อแม่นะครับ เราก็ควรจะตรวจสักอายุสักสามสิบห้าตามอเมริกันเขานะ
อืมอืมอืม
นะประมาณนี้ผู้ชายนะครับผู้หญิงอาจจะเลื่อนได้เป็นที่สี่สิบห้าปีนะครับ
ครับครับ อืมอืม
แต่ถ้ามีประวัติชัดเจนนะฮะ
อืม
พ่อแม่เนี่ยเป็นความดันหรืออะไรในตอนอายุน้อยเราก็ควรจะตรวจ ตอนอายุน้อยเช่นกันก็อาจจะเลื่อนลงมาเป็นถึง สิบแปดถึงยี่สิบ ปีนะครับแต่ผมเจอเคสอย่างนั้นก็ไม่เยอะหรอกฮะที่จะมีความดันในช่วงอายุน้อยขนาดนั้น
อืม อืม ครับ
นะครับ
ครับครับอ่ะก็ประมาณสักสิบแปดยี่สิบ
ยี่สิบ ปีนะครับ
อ่าถ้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 าพอทราบว่าคนในครอบครัวมีโอกาสเสี่ยงประมาณเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่ครับผม
ถ้างี้หลายๆคนนะสนใจที่ต้องมาตรวจสุขภาพแล้วผมมาที่โรงพยาบาลจอมเทียน มีแพ็กเกจอะไรที่จะแนะนำเพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมไหมฮะ
อ่าโอเค ก็มีมันจะมีแพ็กเกจที่เป็น basic นะครับ basic ในราคาก็ไม่ถึงไม่ถึงไม่เท่าไหร่เอง
ฮะ ครับ
นะครับถูกกว่ากินบุฟเฟ่ต์นะประมาณนี้
อ่า
คน
ครับ
ก็จะเป็นการตรวจร่างกายทั่วๆไปแล้วก็มีตรวจดูน้ำตาลนะฮะแล้วก็ดู
อ่า
ค่าตับนะครับแล้วก็ เอ็กซเรย์ปอดหัวใจนะครับเช็คประวัติแต่ถ้าจะตรวจละเอียดกว่านั้นก็จะมีเลือดผลเลือดอีกหลายหลายอย่างเลยนะครับ
ครับ อืม
ก็จะเป็นแพ็กเกจปานกลางของเราซึ่งค่อนข้างละเอียดแล้วล่ะ
อ่า
ถ้าจะเอาเต็มที่มีอัลตราซาวด์ดูในช่องท้องมีอะไรพวกนั้นก็จะเป็นแพ็กเกจขนาดจัดจัดหนักนะฮะก็จะมีครบหมดเลย
อ่า
ทั้ง detail
เดี๋ยวจัดหนักหลายคนจะตกใจนะคุณหมอบอกว่าครบทุกอย่างเลย
ครบทุกอย่างไม่ใช่จัดหนักไม่ใช่ว่า หลายไม่ใช่ว่าแบบ
ครับ ครับ
หมดเนื้อหมดตัวอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนี้ก็คือมันเป็นการ screening ซะก่อนใช่ไหมฮะก่อนที่จะมีก่อนหน้าที่เราจะเป็น
ครับ อ่า
ถ้าเราเป็นแล้วนี่เราจะจัดหนักกว่าเดิมก็ได้คืออาจจะมีการใช้จ่ายอะไรเยอะขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ
อ่า ครับ กันไว้ดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะถ้ามันหนักมันลุกลามไปบางทีนะฮะ
ครับ
อย่างที่บอกไปชะล่าใจเสร็จปุ๊บไปตรวจอีกทีเนี่ย อ้าว ระยะสุดท้ายแล้ว ว่า
ไม่ไหว
ไม่มีอะไรจะคิดแล้ว อย่างนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะฮะ ลองมาสอบถามที่โรงพยาบาลจอมเทียนได้นะครับ แต่ละแพ็กเกจเนี่ยนะฮะ มีตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยนะฮะ มีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนตรวจอะไรบ้าง โทรสอบถามมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอกันแล้วกันนะครับ คุณหมอฮะ ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการระบาดของโควิด สิบเก้า โรคภัยต่างๆ มากมายธรรมชาติมันกลืนความเป็นดั้งเดิมของบ้านเราเมืองเราไปแล้วนะฮะ อยากจะให้ทุกคนใส่ใจในเรื่องของสุขภาพยังไง เชิญนะคุณหมอฮะ
ครับ ต้องขอฝากไว้เลยนะครับเพราะว่าเราก็มีอะไรที่มา challenge ความเป็น มนุษยชาติของเราเอาไว้งั้นเถอะ
ครับ
มันก็มีอะไรมา challenge อยู่เรื่อยๆอย่างปีนี้ก็จะเป็นปีของโควิดที่มา challenge ความความเป็น เขาเรียกว่าสังคมการอยู่ด้วยกันของมนุษย์ทำให้เราต้องห่างกันออกไปใช่ไหมฮะ
อืม
แต่โรคดั้งเดิมมันยังมีอยู่ฮะ ทุกอย่างมันยังมีอยู่แล้วก็อาจจะยังเข้มข้นเหมือนเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะจะเป็นโรคหลอดเลือดทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็รวมถึงโรคโควิดนี้ด้วยเพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดนะฮะก็คือสุขภาพเพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพดี เราจะมี พละกำลังในการหาเงินหารายได้จะอยู่มีชีวิตรอดอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าในเรื่องของสุขภาพดีแหละ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ก็ฝากเอาไว้ว่านอกจากจะ new normal ในการกินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ ช้อนใครช้อนมันเรายังต้องมีการกินอาหารดีมีประโยชน์ใช่ไหมฮะรักษาร่างกายให้แข็งแรง
อืม
แล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพอยู่สม่ำเสมอด้วย
ครับผมก็น่าจะครบในเรื่องของความเป็น
ครับผม ครับ
มนุษย์ที่จะต้องรักตัวเองรักสุขภาพนะฮะรวมไปถึงไม่ต้องทำให้ความหวั่นวิตกเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
ฮะ ใช่
กินร้อนช้อนกลางทุกอย่างมันมันมันมีผลประโยชน์กับตัวเราทั้งนั้นนะฮะลดภาวะอยู่ในสถานที่แออัดหรือว่าอยู่ในสถานที่มีที่มีความเสี่ยงมันก็จะสามารถช่วยให้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งฮะขอบพระคุณครับนายแพทย์กิจการจันดาอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลจอมเทียน
ใช่ใช่ ครับ ฮะ ฮะ
ขอบพระคุณครับคุณหมอครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนอย่าชะล่าใจและให้โรงพยาบาลจอมเทียนรับใช้คุณครับรักสุขภาพรักโรงพยาบาลจอมเทียนครับ